สี่สิบแปด จังหวัดรับฝน เหนือตอนบนอีสานตอนบนฝนน้อย พร้อมติดตามเส้นทางพายุบริเวณอ่าวเบงกอลและบริเวณทะเลจีนใต้ มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้น ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรืองดเดินเรือบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน มรสุมกำลังแรงขึ้น แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของวันนี้ เมื่อวานนี้รวมถึงเมื่อคืนนี้มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนอย่าลืมรายงานสถานการณ์เข้ามาให้แอดมินรับทราบด้วยนะครับ ส่วนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ฝนยังน้อยนะครับในช่วงนี้ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือนะครับฝนน้อยมากส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ก็อาจจะมีฝนปรับปลายเริ่มเข้ามาแล้วนะครับในวันนี้ แต่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ ส่วนมากฝนจะเน้นทางตอนล่างๆของประเทศไทยนะครับ โดยนะครับเมื่อวานนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงพัดฝนเข้ามานะครับในหลายพื้นที่ของบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในหลายเขตเลยนะครับบางเขตก็มีฝนตกหนัก น้ำท่วมรอระบาย ส่วนบางเขตนะครับมีลูกเห็บตกด้วยนะครับ เมื่อวานนี้รวมถึงลมกระโชกแรงในหลายพื้นที่เลยนะครับ ที่บริเวณตลาดน้อยซอยเจริญกรุง ยี่สิบสอง ก็มีน้ำท่วมรอระบายนะครับผม ส่วนนะครับที่เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครก็มีน้ำท่วมรอระบายเช่นกัน รวมถึงนะครับที่บริเวณเขตดินแดงกรุงเทพมหานครก็มีพายุลูกเห็บตกนะครับ เมื่อวานนี้พื้นที่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง ในหลายพื้นที่เลยนะครับ บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในเขตไหนมีฝนตกหนักฝนตกปานกลางหรือฝนตกเบา อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และในวันนี้นะครับ ล่าสุดเวลาประมาณ ห้านาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยในวันนี้จะมีฝนในทุกภาค สี่สิบแปด จังหวัดนะครับ โดยภาคเหนือจะเน้นเชียงใหม่ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู สกลนคร นครพนม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางเน้นราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครปฐม นครสวรรค์ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ ภาคตะวันออกเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันเน้นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล รวมถึงจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ และบริเวณภาคตะวันออกเช่นกันนะครับ จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย เน้นฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในบางพื้นที่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา โดยในวันนี้นะครับแอดมินได้นำการพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างและตอนกลางนะครับ จะเน้นภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในวันนี้กับจะมีฝนตกหนักในบางแห่งสำหรับบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแรง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางนะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือในวันนี้ฝนน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะเน้นอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบ องศาเซลเซียส บริเวณที่มีฝนเล็กน้อยจะมีลมกระโชกแรงเป็นส่วนมากนะครับ เน้นเชียงใหม่ กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ พิษณุโลก และตาก จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับในบางพื้นที่ เน้นเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี สกลนคร และนครพนม จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรงในบางพื้นที่เน้นราชบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครปฐม นครสวรรค์ สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากนะครับ ฝนจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งเน้นชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เมฆจะมีเป็นส่วนมากและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง เน้นระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า สอง เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมาก ฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จะเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนนะครับในด้านของฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อินดี้ ดอท คอม โหมดฝนฟ้าผ่า กลุ่มฝนนะครับ จะเน้นตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาจะเริ่มเข้ามาที่ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานน้อย ระยอง จันทบุรี คลองตะเกรา สอยดาว คลองหาด สระแก้วนะครับบริเวณนี้ และนะครับเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา กลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ โดยกลุ่มฝนจะเน้นนะครับที่อู่ทอง ห้วยกระเจ้า สองพี่น้อง กำแพงแสน กาญจนบุรี บางเลน นครปฐม โพธาราม ราชบุรี จอมบึง สวนผึ้ง บ้านโป่งกระทิงกลาง บ้านแพรกหนามแดง บ้านท่าสะเหลา เพชรบุรีนะครับบริเวณนี้ รวมถึงชะอำ บ้านโพงเข้ บ้านป่าละอู หัวหิน ปราณบุรีนะครับบริเวณนี้ประจวบคีรีขันธ์ลงไปเลยนะครับ จนถึงนครศรีธรรมราชเลยนะครับ ส่วนนะครับทางด้านทางตอนล่างของประเทศไทยนะครับ กลุ่มฝนจะเน้นตั้งแต่ฉะเชิงเทรา ชลบุรี คลองตะเกรา สอยดาว จันทบุรี สระแก้ว ปราจีนบุรี โนนดินแดง ตาพระยา คอนบุรี นางรอง บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ ขุขันธ์ กันทรลักษ์ พยัคฆภูมิพิสัย ยโสธร ร้อยเอ็ด มุกดาหารนะครับ บริเวณนี้รวมถึงบริเวณจังหวัดขอนแก่น สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ กลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเน้น บำเหน็จนรงค์ ชัยภูมิ บัวใหญ่ บ้านไผ่ ขอนแก่น พยัคฆภูมิพิสัย ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ กุชินาราย ยโสธร ศิลาลาด อำนาจเจริญ ชานุมาน อุบลราชธานี ศรีสะเกษนะครับ บริเวณนี้ ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับ โดยในวันนี้กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับ ตอนบนมีได้เล็กน้อย และบริเวณตอนตอนกลางนะครับ ก็มีได้เช่นกัน รวมถึงภาคตะวันออกนะครับ และภาคกลางฝนจะเน้นเลยนะครับในวันนี้ ส่วนภาคใต้ก็มีได้นะครับฝนแต่จะไม่เน้นสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูปริมาณฝนสะสมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันนะครับ พรเจริญ สิบเอ็ดจุดสอง มิลลิเมตร นาว่า สิบสอง มิลลิเมตร มหาสารคาม สิบจุดแปด มิลลิเมตร กุดรัง สิบจุดเก้า มิลลิเมตร พล สิบจุดเก้า มิลลิเมตร บ้านท่านางแนว สิบจุดสาม มิลลิเมตร บ้านกกกรุง สิบสี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตร ทรายมูล สิบสอง มิลลิเมตร ยโสธร สิบสอง มิลลิเมตร ป่าติ้ว สิบสาม มิลลิเมตร คำเขื่อนแก้ว สิบจุดสอง มิลลิเมตร อำนาจเจริญ สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านกุดกลอย สิบจุดห้า มิลลิเมตร ศรีเมืองใหม่ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร อุบลราชธานี สิบจุดเก้า มิลลิเมตร กันทรารม สิบเอ็ดจุดแปด มิลลิเมตร พายุ สิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร ไพรบึง สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตร เบญจลักษ์ สิบจุดสอง มิลลิเมตร ตาพระยา สิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร วัฒนานคร ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตร สระแก้ว ยี่สิบแปดจุดห้า มิลลิเมตร บ้านหนองไฮ ยี่สิบห้าจุดหก มิลลิเมตร ปราจีนบุรี สิบสามจุดสาม มิลลิเมตร พนมสารคาม สิบสี่จุดหก มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา สิบจุดแปด มิลลิเมตร หนองหว้า สิบแปดจุดสาม มิลลิเมตร คลองหาด สิบหกจุดหก มิลลิเมตร คลองตะเกา สิบสี่จุดเก้า มิลลิเมตร หนองใหญ่ สิบจุดห้า มิลลิเมตร สอยดาว สิบจุดห้า มิลลิเมตร โป่งน้ำร้อน สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร แกลง สิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตร จันทบุรี สิบห้าจุดสาม มิลลิเมตร ขลุง สิบสี่จุดหก มิลลิเมตร ตราด สิบสี่จุดเจ็ด มิลลิเมตร บ้านใบลาน สิบสองจุดห้า มิลลิเมตร บ้านหัวถนน ยี่สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร เสาธงหิน สิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร นครชัยศรี สิบเก้า มิลลิเมตร นครปฐม ยี่สิบหกจุดหก มิลลิเมตร สามพราน สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร บ้านดอนใหญ่ สิบเก้าจุดหก มิลลิเมตร โพธาราม สิบสามจุดเก้า มิลลิเมตร บ้านโป่ง ยี่สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร โดยนะครับบริเวณพื้นที่สีแดงฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้จะเน้นนะครับนครปฐม โพธาราม จอมบึง ราชบุรี บางเลน กำแพงแสน สองพี่น้อง อู่ทอง ห้วยกระเจ้านะครับ รวมถึงบริเวณจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษ พยัคฆภูมิพิสัย บุรีรัมย์ นางรองนะครับ บริเวณนี้ รวมถึงนะครับ ที่บ้านหนองรวกพัฒนา บ้านท่านางแนว ชัยภูมิ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ อินดี้ ดอท คอม เทียบกับโมเดล ซี เอฟ เอส นะครับ Tropical Tabit ต่อไปนะครับจะเป็นภารกิจการติดตามเส้นทางของพายุโซนร้อน และพายุไซโคลนนะครับ บริเวณอ่าวเบงกอลและบริเวณทะเลจีนใต้นะครับผม โดยนะครับในวันนี้ ล่าสุดโมเดลนะครับในด้านของพายุไซโคลนนะครับในช่วงประมาณวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นนะครับที่บริเวณอ่าวเบงกอล กระแสลมหมุนนะครับจะมีการพัฒนาตัวโดยการดึงดูดอุณหภูมิของน้ำทะเล ความชื้นนะครับเข้ามาสะสม และมีการพัฒนาตัวขึ้นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและอาจจะพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนในระยะต่อไป ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิศทางการเคลื่อนตัวนะครับทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาและประเทศไทยนะครับแต่ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับสาดฝนเทฝนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ภาคตะวันตกรวมถึงบริเวณภาคเหนือนะครับส่วนนะครับในด้านของพายุโซนร้อนบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง จากโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม โชว์นะครับ ให้จะเริ่มมีกระแสลมหมุนเกิดขึ้นในช่วงวันที่ประมาณ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จะยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ จะเริ่มชัดเจนในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากนั้นนะครับกระแสลมหมุนจะเริ่มมีการพัดฝนเข้าไปที่บริเวณประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโมเดล จี เอฟ เอส วินดี้ ดอท คอม กันนะครับผมส่วนในด้านของโมเดล จี เอฟ เอส วินดี้ ดอท คอม นะครับในด้านของพายุไซโคลนจะเริ่มมีการสะสมพลังงานนะครับ และอุณหภูมิของน้ำทะเลเข้ามาเลี้ยงตัวเองนะครับและจะเริ่มพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุไซโคลนนะครับในระยะต่อไป ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีทิศทางทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับโมเดลเริ่มคล้ายคลึงกันแล้วนะครับในช่วงนี้ โดยมีทิศทางนะครับเคลื่อนตัวเลียบชายฝั่งบริเวณประเทศเมียนมาและประเทศไทยจะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงนะครับสาดฝนเทฝนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ภาคตะวันตกและภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาติดต่อไปนะครับเราจะมาติดตามเส้นทางพายุเซลต่อไปนะครับเราจะมาติดตามต่อไปนะครับเราจะมาติดตามเส้นทางพายุโซนร้อนบริเวณทะเลจีนใต้กันนะครับ โดยนะครับในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเริ่มมีกระแสลมหมุนนะครับเกิดขึ้นโดยมีการหมุนเอาอุณหภูมิของน้ำทะเลนะครับรวมถึงความชื้นเข้ามาเลี้ยงตัวเองของพายุนะครับและ และนะครับตัวของพายุจะเริ่มมีการพัฒนาตัวขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันรวมถึงพายุโซนร้อนในระยะในระยะต่อไปนะครับ ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก ในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวพายุโซนร้อนจะเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนาม รวมถึงบริเวณประเทศกัมพูชาและลาวนะครับในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษนะครับ ส่วนผลกระทบจะมีมากน้อยเพียงใด ต้องรอติดตามนะครับ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งใกล้วันกรมอุตุนิยมวิทยาน่าจะออกมาประกาศแจ้งเตือนนะครับ ในเรื่องของพายุทั้งสองลูกนี้นะครับผมขอให้ติดตามกันเลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารอัปเดต แอดมินจะนำข้อมูลข่าวสาร และประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการ มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมขอบคุณครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ